สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2/4ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านคำแม่กนที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่าน ตามคุณครูก่อน1รอบนะคะ รอบที่2เราจะมาอ่านพร้อมกันค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เบิกบาน อ่านตามครูเลยค่ะ บ้านเรือน เขื่อนดิน หินอ่อน ทอนเงิน เชิญชวน สวนผัก จักสาน การบ้าน ร้านค้า กังหัน ปัญญา อาหาร ผ่านพ้น ต้นสน ดนตรี ปีขาน บานชื่น ยืนยัน สัญญาณ อ่านเขียน เพียรขยัน วันเพ็ญ เต้นรำ ชำนาญ การคูณ ปูนปั้น อัญชัน วันจันทร์ สัญญา โอเคค่ะ รอบต่อไปนะคะ รอบที่2ให้นักเรียนอ่านพร้อมๆไปกันกับครูเลยนะคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ เบิกบาน บ้านเรือน เขื่อนดิน หินอ่อน ทอนเงิน เชิญชวน สวนผัก จักสาน การบ้าน ร้านค้า กังหัน ปัญญา อาหาร ผ่านพ้น ต้นสน ดนตรี ปีขาน บานชื่น ยืนยัน สัญญาณ อ่านเขียน เพียรขยัน วันเพ็ญ เต้นรำ ชำนาญ การคูณ ปูนปั้น อัญชัน วันจันทร์ สัญญา โอเคค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ กลับไปฝึกทบทวน แล้วก็อย่าลืมให้ผู้ปกครองอัดคลิปส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ